เอาเป็นความรู้สึกผมแล้วกันนะฮะ ตอนนี้ผมก็ยังยังเห็นเขาเป็นเพื่อนคนหนึ่งอยู่นะฮะ ก็ยังรักเขาเหมือนเดิมครับผมอืม
เขาโกรธแล้วมาก
จริงๆแล้วไม่ได้เคยคุยกันเลยครับ ไม่เคยคุยกันเลย ใช่แต่มีข่าว ตั้งแต่ก่อนมีข่าวไม่ได้คุยกันก่อนหน้านั้นนะ
ทำไมเอาเรื่องที่ยังไม่ไปเคลียร์กับเขาอะคะ
แสดงว่ามีปัญหากันตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้ว
ก็นานไหมก็ไม่นานมากฮะ เหมือนเหมือนไม่ได้ค่อยคุยกันนะฮะ อืม
บอกว่าเรายังไม่ยอมเข้าไปคุยยังไม่ยอมเข้าไปเคลียร์อะไรยัง
ไม่ยอมเข้าไปเคลียร์ไหมผมว่าจริงๆแล้วยังมันมันยังไม่มีโอกาสคุยกันมากกว่านะฮะเพราะว่าบางทีมันเกิดเรื่องนี้ขึ้นมามันอาจจะมีประเด็น บางเรื่องมันอาจจะเข้าใจผิดกันเพราะว่ามันไม่ได้คุยกันมากกว่านะฮะอืม
เขาพูดเหมือนว่าเราไปทำให้น้องเขาเสียใจ
ทำให้น้องเขาเสียใจเหรอจริงๆอันนี้ก็ยังไม่อยากเล่าอะไรลึกนะแต่ก็จริงๆอย่างที่ผมบอกนะฮะมันก็มีอาจจะมีบางเรื่องที่เข้าใจผิดนะครับอาจจะมีผิดจริงบ้างไม่ผิดบ้างเข้าใจผิดก็ประเด็นสำคัญคือยังไม่ได้คุยกันมากกว่านะครับ
เราจะมีโอกาสเข้าไปคุยกับเขาไหมคะเพราะเขาบอกว่า
มีโอกาสเข้าไปคุยไหมเหรอฮะเขาไม่คุยก่อนแน่ๆเพราะเขายังไม่คุยกับผมเลยฮะใช่ เขายังไม่คุยกับผม
ไม่ เคลียร์
เหมือนว่าเขารอเราให้เราเข้าไปคุยกับเขาก่อนเพราะว่าด้วยความที่ว่าเป็นผู้ใหญ่
โอ้โห รอเข้าไปคุยก่อนนะผมว่าเข้าไปคุยแล้วเขาไม่คุยไงฮะเออ เขายังไม่คุยเขายังไม่คุยใช่ยังไม่มีโอกาสด้วย
เหมือนตอนนี้เขาโกรธ ดูเหมือนเขาโกรธโกรธเรามากเลยนะ
โกรธโกรธนะฮะสงสัยจะโกรธนะฮะขอโทษนะ
แล้วกับน้องเขาเองเรามีโอกาสได้เคลียร์ไหมคะ
ฮะ กับน้องยังคุยอยู่ครับ
เออ
ยังคุยอยู่ยังคุยอยู่ครับ
ยังคุยกันอยู่ในฐานะอะไรคะพอส
ก็ณตอนนี้ก็ดูๆกันไปก่อนครับยังไม่ตอบฐานะว่าอะไรแล้วกันนะฮะแต่ก็เจอกันบ่อยครับแล้วก็
อ่า อ่า
ตัวน้องคนกลางเขาลำบากใจอะไร
ลำบากใจอะไรผมว่าก็คงน่าผมว่าผมสงสารน้องมากกว่าเพราะว่าจริงๆน้องไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรแล้วบางทีก็โดนคนอื่นว่าด้วยสงสารน้องก็ไม่อยากให้ใครมาว่าน้องนะครับอืมก็อันนี้ผมขอไม่พูดดีกว่าครับ
ที่กิ๊ฟพูดมาแบบดูเป็นสาเหตุที่ร้ายแรงมากสำหรับ
ร้ายแรงมากไหม มันไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะฮะถ้าร้ายแรงมากน้องคงไม่คุยกับผมหรอก ครับ
พอสเขาพูดถึงขั้นว่าแบบเขาไม่อยากได้เรากลับมาเป็นเพื่อนแล้วอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกแบบแย่ไหมคะ
ก็เสียเซลล์ไหมก็อย่างที่บอกนะฮะก็ผมพูดไว้แล้วกันว่ายังไงผมก็ยังรักเขาเหมือนเดิมยังอยากที่จะเป็นเพื่อนกันยังคุยกันเหมือนเดิมเพราะก่อนอันนี้สนิทกันมากครับสนิทกันมาก
คิดว่าจะเคลียร์